สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมนะครับ แล้วก็ในคลิปนี้นะครับ เรามีของใหม่มารีวิวกันอีกแล้วนะครับ ทุกคน ก็เป็นของเล่นจาก HIYATOYS เหมือนเดิมนะครับ ก็เจ้าตัวนี้เลยนะครับ ผมเพิ่งได้ของมาวันนี้แล้วก็อัดคลิปรีวิวเลยนะครับ กับ Exercise Basic Series นะครับ คองนะครับจาก Godzilla X Kong The New Empire นะครับ ตัวนี้ก็เป็นคองเวอร์ชั่นถุงมือ Beast Glove นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยผมรีวิวคองตัวเวอร์ชันไม่มีถุงมือไปเนาะ ก็ตัวถัดมาที่ออกก็เป็นคองถุงมือเลยนะครับ เรียกได้ว่ามาในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันเลยนะครับ เสียตังกันแบบต่อเนื่อง โอเค มาเรามาดู box art รอบๆกล่องกันก่อนนะครับตัวนี้เนี่ยผมมองว่ากล่องค่อนข้างทำออกมาได้สวยเลยนะครับ ถูกใจมากๆ แต่ว่าผมได้มาก็กล่องก็ค่อนข้างมีการยับเยินนิดหน่อยนะครับ ก็ค่อนข้างจะน่าเสียดาย แต่ก็โอเคไม่เป็นไรนะครับ มาเรามาดูข้างๆกล่องกันเลยนะครับ ข้างๆกล่องก็เป็นคองนะครับ เขียนได้ว่าคลอง ทั้งสองข้างนะครับ เหมือนกัน ด้านบนก็ประมาณนี้นะครับ Godzilla X Kong The New Empire ด้านหลังก็บอกเหมือนเดิมนะครับ เป็น Twitter Facebook Instagram นะครับ แล้วก็มีภาพโปรโมทของพี่คองตรงนี้นะครับ โอเค มาเรามาแกะรีวิวกันเลยครับ ก็เจ้าคองตัวนี้เนี่ย มันก็แทบจะไม่ได้ต่างอะไรจากตัวที่แล้วนะครับ มีเพิ่มออกมาก็แค่ถุงมือนะ ส่วนตัวผมมองว่ามันก็ detail รายละเอียดอะไรก็เหมือนเดิมนะครับ อ่า แกะออกมาก็มีคู่มือมาให้นะครับ ทุกคน เป็นคู่มือบอกว่าการใช้เจ้าแขนที่มีถุงมือของคองเนี่ยมันใช้ยังไงนะครับ ก็ดูจากคู่มือนี้ก็ตรงแขนของคองนะครับ ข้างที่สวมถุงมือเนี่ยมันเหมือนมันจะกางออกมาได้นะครับ โอเค ก็พยายามอ่านคู่มือก่อนนะทุกคน ไม่งั้นเดี๋ยวเวลาเราไปเล่นเนี่ย เราดึงมั่วๆมันอาจจะหักได้นะครับ มาเรามาดู กล่องข้างหน้าก็เหมือนเดิมนะครับ เรียกได้ว่าเหมือนเดิมทุกประการ ถ้าผมเอาเจ้าถาดพลาสติกของคองตัวที่แล้วกับตัวนี้มาสลับเปลี่ยนกัน มันก็แทบจะไม่ได้ต่างอะไรกันขนาดนั้นนะ ตัวเก่ามันก็จะมีขวานมาให้นะครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่มีขวานนะครับ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมผมจะต้องซื้อคองทั้งหมดสองตัว เพราะว่าต้องเอาขวานนะ โอเคครับ แกะดูกันเลย ก็คองนะครับจะมีหัวเปลี่ยนมาให้อีกสองหัวนะครับเป็นหัวตอน คำรามแบบนี้ นะครับ แล้วก็อีกหัวหนึ่ง ก็คือ หัวแบบยิงฟันอย่างนี้นะครับ โอเค แล้วก็มีมือมาให้เปลี่ยนอีกสามคู่นะครับ นี่เป็นมือ ประมาณนี้นะครับให้ดู ฝั่งที่มีถุงมือแล้วกันเนาะ นี่อันนี้เป็นมือแบบกำนะครับ โอเค มาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามา ดูเจ้าตัวคองตัวหลักของเรากันเลยดีกว่า โอเคครับ อ่า ก็เจ้าคองตัวนี้นะครับ detail รายละเอียดทุกอย่างมันก็เหมือนกับ คองตัวที่แล้วนะแทบไม่ได้ต่างอะไรกันเลยนะครับเรียกได้ว่ามันคือโมเดล โมเดลเดิมเลยแค่ มีถุงมือ Beast Glove นะครับ detail รายละเอียดขนทุกอย่างอะไรเหมือนกันหมดตาแก้วเหมือนกันหมดนะครับ นี่ไฮไลท์อยู่ตรงแขนฝั่งนี้เลยนะครับแต่ว่าตัวที่ผมได้มาเนี่ยเหมือนมันจะแขนมันจะง้องแง้งหน่อยนะเนี่ยดู นี่นะครับเวลาดันขึ้นแล้วแขนมันตกลงนะครับ ไม่รู้ว่ามันหนักถุงมือหรือเปล่านะ แต่ว่าพอมาฝั่งนี้ก็ ปกตินะครับแขนมันไม่ได้ตกแต่อย่างใดแต่ฝั่งนี้เนี่ยข้างที่มีถุงมือเนี่ยแขนมัน ตกนะครับทุกคน อ่าก็ขยับแขนได้ เหมือนกับตัวที่แล้วนะครับ จุดสังเกตที่ผมสังเกตเห็นเนี่ยตรง ถ้าเราจะขยับตรงบริเวณข้างที่มีถุงมือนะครับ เราอาจจะต้องขยับระวังระวังหน่อยนะเพราะว่า ตรงนี้นะครับมันเหมือนมันเป็นอ่าเป็นฟันเฟืองนะครับ เวลาขยับมันอาจจะต้อง ค่อยๆนะครับ ผมกลัวมันหักอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่ามันก็เป็นพลาสติกนะครับ ถ้าเราขยับมันแรงๆมันอาจจะ ป๊อกหักมาได้นะครับ ก็ส่วนบริเวณของตรงนี้นะครับในคู่มือเขาบอกว่ามัน สามารถกางออกมาได้นะ ก็ผมจะ ลองกางมันออกมาดูสิ อ่านี่นะครับ กางออกมาได้ประมาณนี้นะครับทุกคน นะครับ นี่เลย ก็ลอง จับดัด ท่าทางดูนะครับ แต่แขนฝั่งที่มีถุงมือมันก็จะหนักๆหน่อยนะ ถ้านานๆแขนมันอาจจะ ตกได้นะครับ ก็ ผมเพิ่งได้มานะทุกคนมันก็ยังฝืดๆอยู่นะ ก็ต้องค่อยๆขยับนะครับ อ่า โอเค จุดขยับอะไรก็เหมือนคองตัวที่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็ไฮย่าทำออกมา สวยนะครับ ไม่มีอะไรที่ผมจะต้อง บ่นหรือวิจารณ์อะไรให้เยอะแยะเลยนะครับนอกจากว่า เออมันดีจริงๆนะครับ จุดขยับที่ขาก็ เหมือนเดิมนะครับเหมือนคองตัวที่แล้วเลย อ่า นะครับประมาณนี้ นะครับด้านหลังก็มี ดีเทลรายละเอียดประมาณนี้ จุดที่ต้องระวังระวังก็ มีแค่ ฝั่งแขนที่มีถุงมือนะครับทุกคน อืม แขนค่อนข้างจะหลวมๆนะครับ แขนตกเลย โอเคแต่ก็ ช่างมันนะครับ ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ทำมารับได้ตำหนิอะไรก็ไม่ค่อยมี โอเคเก็บ นะครับ อ่า ก็สำหรับใครที่ อยากได้นะครับเจ้าคองตัวนี้ก็ลองไปหาตามกลุ่มกันได้นะครับทุกคนของก็เริ่มทยอยเข้าแล้ว บางร้านอาจจะเข้าช้าเข้าเร็วนะก็แล้วแต่ ฝั่ง ทางประเทศจีนเขานะครับนะว่า ส่งช้าส่งเร็วเนาะ โอเคครับทุกคนก็คลิปนี้ มารีวิวแล้วก็ พูดคุยประมาณนี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ฝาก กดไลค์ผมด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม